ก็สวัสดียามเช้าครับผม ก็เช้านี้เป็นเช้าวันที่ วันที่สามทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงครึ่งแล้ว ก็ผมจะเดินทางไปดอนเมืองนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ บุรพานะทุกคน ตลาดบุรพานะครับ ถนนจรัญญานนท์นะครับ ก็ของมาลงเคอรี่ครับผม สามสี่ลัง แล้วก็ขึ้นของมาเพื่อที่จะไปดอนเมืองเรียบร้อยครับผม ก็คลิปนี้เดี๋ยวพาเดินทางจาก บางปะกงนะครับ ไปดอนเมือง วันนี้ก็เป็นวันหยุดด้วยครับทุกคน ก็วันนี้เป็นวัน เฉลิม พระชนมพรรษาสมเด็จ พระนางเจ้าสุทิดานะครับ ก็วันที่สามครับผม เป็นวันหยุดนะครับ ก็เดี๋ยวผมเช็คเส้นทางก่อนทุกคนว่าทางด่วนฟรีไหม ก็วิธีเช็คนะครับ เข้า Google ครับผม ทางด่วนฟรีวันนี้ นี่ครับมันจะขึ้นมาวันที่สาม หกแปดฟรีสามเส้นทางหกสิบด่านนะครับทุกคน วันหยุดยาวเดือนมิถุนายนเราก็ไล่ดูนะครับ ว่ามันจะมี เส้นทางที่เราจะไปไหมสามเส้นทางหกสิบด่าน รายละเอียดดังนี้ ก็ผมจะวิ่งเฉลิมนะครับ มันจะมีฟรีเฉลิมศรีรัตน์แล้วก็อุดรรัตยา อุดรรัตยานี้น่าจะอยู่ฝั่งนนทบุรีนะครับ ก็ศรีรัตน์ก็อยู่ฝั่ง กรุงเทพ ปริมณฑลด้านในนะครับทุกคน ก็เฉลิมนี่จะอยู่บางนานะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นบางนาไปลงดินแดง แต่ว่าจะวิ่งข้างล่างบางนาตราดไปก่อนนะครับ ไปเดินทางกันครับ ก็จะวิ่ง จรัญญานนท์นะครับถนนจรัญญานนท์ไปออก บูรพาวิถีแล้วก็ไปกลับรถหน้าเจเทคนะครับ กลับรถเข้าบางนาตราดขาเข้าแล้วก็จะวิ่งบางนาตราด ไปขึ้นทางด่วนเฉลิมมหานครที่บางนาข้ามไปดินแดงนะครับทุกคน แล้วก็วิ่งวิภาวดีรังสิต ไปดอนเมืองนะครับ เดี๋ยวผมแจ้งปลายทางก่อนครับผม ถ้าเรามีงานไปก็เดี๋ยวแจ้งเขาไว้นะครับเผื่อเขามีงานให้กลับมาทางบ้านนะครับ โทรบอกเขาก่อนครับผม ฮัลโหลครับ ไอ ไอมีงานให้กลับไหมกำลังออกไป
วันนี้ไม่มีนะพี่
ยังไม่มี มีมีแดงไปหกสิบม่วงยี่สิบ
พิมพ์พิมพ์มาผมในไลน์ก็ได้
โอเคได้ได้
ครับแล้วพี่ถึงกี่โมงพี่ประมาณเพิ่งออกเลย
กำลังออกจากโกดังน่าจะประมาณบ่ายนู่นแหละ
โอเคพี่
ครับผม
ครับ
เขาบอกว่าให้พิมพ์ไปบอกเขา เจ้าก็ได้เนาะแล้วผมพิมพ์มาให้ก็ได้ นี่ยังไม่ได้ลงสต็อกนะครับพี่อาทิตย์กลับบ้านนะครับไม่มีใครอยู่โกดัง เเดี๋ยวนะ หาออเดอร์เคลียร์ก่อน วิธีการพิมพ์ ที่ง่ายที่สุดทุกคน ก็คือคัดลอกตัวที่เขาสั่งเรามานะครับแจ้งไปยังปลายทางครับ เพราะว่าเถ้าแก่เขาเป็นคนสั่งนะครับสต็อกเขาจะไม่ค่อยไม่รู้เรื่อง เราต้องแจ้งเขาด้วย ใน แล้วก็ลบแค่ผู้ชื่อผู้สั่งออกนะครับ แล้วก็ส่งให้เขาอย่างนี้เลยทุกคนแล้วก็ส่งรูปไปด้วยนะครับที่เราขึ้นของมา อ้าวรูปหาย อ๋ออยู่นี่ครับ ทุกคนดูดิ ไม่น้อยนะเนี่ย เต็มตู้เลยเต็มยันแคปอะ ก็ร้อยกว่าลังก็ผมแต่ว่ามันมีลังยาวด้วยสิบกว่าลังวันนี้ ก็ดีครับผมมีงานวันหยุดเราจะได้ไม่ต้องวิ่งหางานนะครับเพราะมีงานโกดังออกวันหยุด ไม่งั้นก็วิ่งหางานแย่เลยวันหยุดเนี่ย นักขัตฤกษ์ไม่ค่อยมีงานวิ่งนะครับ ไม่มีงานวิ่งไม่พอทุกคนงานรูดยากกว่าปกตินะผมบอกเลยงานแอปถ้าเป็นวันหยุดเนื่องด้วย คนที่เขาไม่ได้วิ่งประจำเขาจะมาวิ่งวันหยุดนะครับทำให้รถเยอะขึ้นนะครับ ทีเนี้ยอัตราการรับงานของเรามันจะลดลงนะทุกคนคล้ายๆว่างานน้อยแล้ว รถมันเยอะอย่างเงี้ย โอกาสที่จะได้งานมันก็น้อยนะครับ งานแอปนะ ตอนนี้ถามเขาแล้วครับที่นู่นเขาไม่มีงานให้กลับนะวันนี้ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมจะหางานแอปกลับหรือว่าผมจะกลับเลยนะครับ เพราะเมื่อเช้าผมไปพานทองมาแล้วเที่ยวหนึ่งนะทุกคน ตอนเช้าๆขึ้นของหกโมงไปพานทองตอน ส่งลูกค้าตอนแปดโมงเช้านะครับแล้วก็กลับมาขึ้นของเพื่อที่จะไปดอนเมืองนะครับ สองเที่ยว กระเทกกระเทกกระเทก นึกว่าไม่หนักลืมไปว่ามีสีชมพูสีชมพูลังหนึ่งมันสิบกว่าโลนะทุกคน น่าจะประมาณตันหน่อยๆครับรอบนี้ อาหารเสริมด่วน ก็ไม่ด่วนนะแจ้งแจ้งเวลาเขาไว้ประมาณบ่ายโมงแต่วิ่งจริงๆก็ถึงน่าจะประมาณเที่ยงทุกคนใช้เวลาเดินทาง ประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆนะครับ แจ้งเผื่อไว้เฉยนะครับมันจะได้ไม่ ทำให้เราแบบบีบตัวเองเกินไปนะครับ ก็วิ่งไปเรื่อยๆครับหกสิบเจ็ดสิบ ถ้าเราบอกว่าไปถึงเที่ยงตอนนี้จะสิบเอ็ดโมงแล้ว บีบแน่นอนครับเวลาเราต้องทำความเร็วทีนี้ เพราะว่าเขาจะคอยเรานะครับ งานเขาจะส่งลูกค้าต่ออย่างเงี้ยเขาก็จะจะแจ้งลูกค้าไว้ ว่า รถมาถึงเที่ยงนะอะไรประมาณนี้ ก็กลับรถมาบางนาตราดขาเข้าแล้วครับผมก็เดินทางบนถนนบางนาตราดยาวๆครับผม เจอกันอีกที ทางด่วนบางนาครับทุกคน ไปกันต่อครับ ก็ตอนนี้ผมถึงบางนาแล้วครับผมกำลังจะขึ้นทางด่วนนะครับ ฝนลงเม็ดครับทุกคน ฝนลงเม็ดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแหละ ก็ข้างล่างนี้เป็นสี่แยกบางนานะครับว่าจะขึ้นสะพานข้ามแยกเพื่อจะมาขึ้น ทางด่วนเฉลิมมหานครนะครับที่ด่านเก็บเงินบางนานะ ก็หลังจากที่เราเช็คแล้วว่าวันนี้ทางด่วนฟรีนะครับทุกคนเป็นวันหยุดราชการนะครับ ผ่านฟรีถึงเที่ยงคืนไป วันนี้ก็เป็นวันที่สามทางด่วนฟรี ก็จะด่วนไปลงดินแดงเลยครับผม ก็ข้างหน้าเป็นจุดพักรถนะครับปั๊มปตททุกคนซ้ายมือหลังจาก ขึ้นจากหน้าด่านมาประมาณห้าร้อยเมตร จะอยู่ซ้ายมือเรานะครับ ก็วันนี้ไม่ได้เปิด จี พี เอส นะครับทุกคนก็พอดีผมดูตั้งแต่ตอนมาแล้วว่ารถโล่งนะครับวันนี้ วิ่งเส้นไหนก็ได้นะครับวิ่งพระรามเก้าก็ได้หรือว่าจะวิ่งเฉลิมก็ได้นะครับ เพราะพระรามเก้าก็ไปลง วิ่งพระรามเก้าก็ไปต่อถนนวิภาวดีรังสิตเหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะออกไปดอนเมือง ก็วิ่งบางนาก็ไปลงวิภาวดีรังสิตเหมือนกัน มุ่งหน้าดอนเมือง เหมือนกันนะครับ ก็ตรงไปตามป้ายดาวคะนองดินแดงแจ้งวัฒนะนะครับ ก็ชิดซ้ายไปถนนพระรามเก้ารามอินทราซึ่งเป็นทางด่วนของฉลองรัฐนะครับ อ่าฉลองรัฐไม่ฟรีนะครับทุกคนวันนี้ สี่สิบห้าบาทนะครับสำหรับสี่ล้อ มุ่งหน้า รามอินทราวัชรพลลำลูกกา ออกไปโซนบางน้อยฝั่งโน้นนะครับ ถ้าจะวิ่งไปจากเนี่ยไปบางน้อยก็ ขึ้นทางด่วนฉลองรัฐไปต่อกาญจนาภิเษกหมายเลขเก้าเหมือนเดิมนะครับ ว่าตรงนี้มันน่าจะเป็นกรุงเทพชั้นในรถบรรทุกน่าจะวิ่งไม่ได้ครับผม น่าจะวิ่งได้เฉพาะสี่ล้อ แล้วก็รถสาธารณะนะ สามช่องทางขวาสี่ช่องทางขวาดาวคะนองดินแดงแจ้งวัฒนะก็วิ่งตามป้ายดินแดงแจ้งวัฒนะอย่างเดียวนะครับ ถ้าวิ่ง ถ้าจะไปพระรามสองก็วิ่งตามป้ายดาวคะนองนะครับ มันจะไปลงถนนพระรามสองพอดีฝั่งโน้น ก็พาชมบรรยากาศในกรุงเทพครับผมวันนี้ก็บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับแดดไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ถือว่าโอเคเลย ก็ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ อันนี้รถโดยสารปรับอากาศครับผมเทพารักษ์ทางด่วน ทีวี คันนี้ขึ้นทางด่วน ก็สำหรับใครที่มาจากบางพลีชลบุรี ที่จะมาเที่ยวแถวเซ็นทรัลเวิลด์หรือว่า แถวห้าง ใน กรุงเทพนะครับก็ขึ้นทางด่วนเฉลิมมหานครข้ามมาลงเนี่ยมันจะใกล้สุดเลยครับผม ไม่ต้องไปรถติดข้างล่างนะครับผมเห็นใครแวบๆสติ๊กเกอร์ด่วนอีหลีเนี่ย น่าจะเป็นรถพี่ชายทางบางบอนนะครับผมก็ทีมงานด่วน ด่วนอีหลี ก็น่าจะวิ่งส่งของในกรุงเทพครับผม ก็สำหรับผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องผมใหม่ก็รบกวนฝาก กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นช่องน้องใหม่ในวงการตู้ทึบนะครับ เป็นช่องเล็กๆนะครับ ผู้ติดตามยังน้อยอยู่นะครับ ก็ตามติดชีวิตตู้ทึบต่อหนึ่งเที่ยวนะครับ ที่วิ่งงานในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับทุกคน บางคนพี่ๆที่เขาเคยวิ่งแล้วเขาอาจจะบอกว่ามันง่ายนะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ง่ายเสมอไปครับผม ไม่ใช่ว่าใครจะมาวิ่งก็ได้นะครับ บางทีมันมีหลายๆอย่างนะครับ ในการวิ่งงานแต่ละเที่ยวเราต้องคำนวณเวลาเส้นทาง แล้วก็สินค้าให้ดีนะครับ แล้วก็คำว่าด่วนแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันนะครับ บางคนขับเร็วอาจจะไม่ขึ้นทางด่วน แต่ว่าบางคนขับช้าอาจจะวิ่งด่วนอย่างเดียวนะครับ สำหรับผมแล้วคำว่าด่วนผมไม่ได้ขับเร็วนะครับ ก็คือผมจะวิ่งยังไงให้รถไม่ติด ให้รถมันวิ่งได้ตลอดนะครับ แล้วก็ใช้เวลาน้อยที่สุดนะครับ ก็เดินทางบนถนนเฉลิมมหานคร ยาวๆครับผมมุ่งหน้าดินแดง ไปกันต่อครับ ก็ลงทางด่วนมาแล้วครับผมก็จะเป็นถนนวิภาวดีรังสิตขาออกนะครับทุกคน ก็ชิด ชิดตามป้ายดอนเมืองลาดพร้าวนะครับ เพราะว่าสองเลนขวาเนี่ยจะเป็นยกระดับโทเวนะครับ ยกระดับอุตราภิมุขนะครับ ออกไปอยุธยา คลองหลวงนะครับโซนโน้นนะครับทุกคนก็ค่าทางด่วนตอนขึ้นแปดสิบบาทตอนลงสามสิบห้าบาทนะครับ สำหรับรถเล็กนะครับทุกคน เป็นไรกันเนาะทะเลาะกันแล้ว ใจเย็นขับรถใจเย็น บีบแตรใส่กันแล้วครับทุกคน ให้คนจะไปก็จะไปให้คนไม่ยอมก็ไม่ยอมจะล่อกันแล้ว กระแทกกระแทก ข้างหน้านี่ก็จะเป็นห้าแยกลาดพร้าวนะครับทุกคน ผมก็จะวิ่งวิภายาวไปเลยแล้วก็ไป เข้าถนนกำแพงเพชรหกนะครับตรงอ่าตรงข้ามกันกับสนามบินดอนเมืองนะครับทุกคน ตรงนั้นมันจะเข้าง่าย ก็วิ่งทางด่วนมาจากด่านบางนามาลง วิภาไม่ถึงยี่สิบนาทีครับทุกคน วันนี้รถไม่ติดนะครับวิ่งยาวๆเลย ปกติรถมันจะติดแถวท่าเรือนะครับวันนี้โล่งเลยเป็นวันหยุดราชการนะครับ ก็ บางคนเขาก็ออกต่างจังหวัดตั้งแต่เย็นวันเสาร์นะครับ เพราะมันหยุดยาว จันทร์อังคาร ไปเที่ยวต่างจังหวัดยังไม่กลับมาครับน่าจะรถติดเย็นนี้ครับผมเพราะพรุ่งนี้ทำงานปกตินะครับ ก็เราเดินทางบนถนนวิภาวดีรังสิตกันต่อครับทุกคนมุ่งหน้า ตลาดใหม่ดอนเมืองครับผม ก็ตอนนี้ผมถึงสถานีดอนเมืองแล้วครับทุกคน ก็ ที่ที่เราไปส่งจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันพอดีนะครับ กับทางเข้า กับทางเข้าสถานีดอนเมือง เนี่ยที่เราไปส่งจะอยู่ข้างหน้าทุกคน เราต้องไปกลับรถมานะครับ เข้าถนนเชิดวุฒากาศนะครับ ตอนนี้เราอยู่ กำแพงเพชรถนนกำแพงเพชรหกขาเข้านะครับทุกคน ตอนนี้ก็จะเป็นสถานี บี ที เอส ดอนเมือง สถานีรับส่งผู้โดยสารนะครับ กลางวันจอดได้นะทุกคน ถ้าคนอยู่รถแต่ว่า หลังจาก บ่ายสามสี่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปเขาจะไม่ให้จอดนะครับ มันจะเป็นเวลาเร่งด่วนเราจะมี จราจร มาบอกนะครับ ให้เราขยับรถออกนะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาครับผมเพื่อที่จะกลับรถเข้าถนนเชิดวุฒากาศนะครับ ก็ถึงปลายทางเที่ยงสิบห้าพอดีครับทุกคน ถือว่าเร็วนะครับวันนี้ เนี่ยเห็นไหมเวลาเราแจ้งปลายทาง ไว้เผื่อ ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยเราจะวิ่งสบายเลยทุกคน ผมจะไม่ชอบแจ้งปลายทางเวลาเป๊ะๆเป๊ะๆนะครับ ถ้าเรามาไม่ทันมันจะเสีย คล้ายๆว่าเขาจะเสียความรู้สึกต่อเราอะ เหมือนเขาจะส่งงานต่ออย่างเงี้ย แต่เรามาช้าทีนี้แต่ว่าเขานัดรถไว้ นัดรถไว้แล้วอ่ะ ผมจะแจ้งเผื่อไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแต่ว่าผมก็จะมาถึงประมาณเที่ยงเที่ยงหน่อยๆประมาณนี้ มันก็ยังอยู่ในเกณฑ์เวลาที่เราแจ้งอยู่นะครับ เราต้องแอบซ้ายนะครับผม เพราะเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงนี้เป็นวันเวนะครับ ออกไปทางหลักหก ไปทางตลาดสีมุมเมือง ก็เข้าตลาดก็เป็นวันเวเหมือนกันครับทุกคน เขาบอกว่าอะไรเนี่ย อึ๊บ เราต้องรับบัตรจอดนะครับตอนเข้า ก็จอดได้หนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็หลังจากหนึ่งชั่วโมงเป็นต้นไปชั่วโมงละสามสิบบาทนะครับ ในตลาดดอนเมือง ก็ถึงปลายทางแล้วครับผม ซ้ายมือเราสต็อกของ ไม่มีใครอยู่ด้วยครับทุกคน เราต้องไปเอากลวยออกเองแล้ว ก็ตอนนี้ผมลงของเสร็จเรียบร้อยครับทุกคนก็เป็นเวลา เที่ยงสี่สิบแปดนะครับ ก็พอดีมีพี่คนนึงแกมาลงของเหมือนกันเลยให้แกลงก่อนนะครับ ก็แกจะรีบกลับไปขึ้นอีกเที่ยวหนึ่งมานะครับของอีกเจ้า ส่วนตัวผมไม่รีบนะครับ ก็ บัตรเนี้ยมันจอดได้หนึ่งฟรีหนึ่งชั่วโมงนะทุกคนในตลาดใหม่ดอนเมือง ครับ ก็เวลาตอนออกอะเราต้องมายื่นที่ทางออกนะครับเขาก็สแกน ให้เราออก ถ้าเราจอดเกินหนึ่งชั่วโมงก็ชั่วโมงละสามสิบบาทครับทุกคน ก็เที่ยวที่สองของวันนี้จบเป็นที่เรียบร้อยครับผมก็จากบางปะกงมาตลาดใหม่ดอนเมือง ก็เดี๋ยวผมออกไปจอดใต้ บี ที เอส สถานีดอนเมืองนะครับ เดี๋ยวหางานกลับครับผมเดี๋ยวดูงานในกลุ่มในไลน์ในเฟซด้วยนะครับ ถ้าไม่มีงานกลับก็คงต้องตีเปล่ากลับเลยนะครับเดี๋ยวรอสักหนึ่งชั่วโมงก่อนครับผม สักบ่ายโมงหน่อยๆนะครับ พักเหนื่อยก่อน พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันกลับไปทางบ้านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ใครมารับชมจนจบผมก็ขอขอบคุณมากครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องอะตอม ออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand ให้ด้วยนะครับผมซึ่งเป็นช่อง น้องใหม่ในวงการตู้ทึบนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ